เมื่อคู่รักชาวต่างชาติซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น ชื่นชอบในการเดินทางผจญภัยท่องเที่ยวในเมืองไทย และได้เห็นถึงวัฒนธรรมที่สนุกสนาน ในประเทศไทยอีกด้วย โดยเทศกาลสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของไทยนี้ ซึ่งครั้งนี้คู่รักชาวญี่ปุ่นได้ร่วมฉลองกันที่เชียงใหม่เป็นครั้งแรก และทั้งคู่อยากสัมผัสกับความสนุกและอยากเปียกปอนไปด้วย ซึ่งในตอนนี้พวกเขาได้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย และเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทย เป็นสิ่งที่พวกเขาอยากเล่นมานานแล้ว และในวันนี้ก็มาถึงสักที ทั้งสองคนดีใจมากจริงๆ พวกเขาบอกว่า ตั้งใจรอเทศกาลนี้มานาน ซึ่งเทศกาลนี้เรียกว่าเทศกาลสงกรานต์ และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และเป็นเทศกาลที่มีชื่อเสียงเหมือนในญี่ปุ่น และจัดขึ้นปีละครั้งเช่นกัน พวกเขาบอกอีกว่า แต่เดิมเป็นพิธีกรรม การรดน้ำดำหัวพระพุทธรูปหรือผู้ใหญ่ เพื่อแสดงความเคารพและชำระล้างปัดเป่าในสิ่งชั่วร้าย ซึ่งในปัจจุบันกลายเป็นเทศกาลสาดน้ำที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ว และพวกเขาก็ไปแต่งตัว และได้เตรียมตัวนำปืนฉีดน้ำมา เพื่อที่จะไปเล่นสงกรานต์กัน พวกเขาบอกว่า เครื่องดื่มเบียร์ที่นี่มีชื่อเสียงมากในเมืองไทย เป็นบริษัทเบียร์ที่ดังมากๆ ให้ความรู้สึกถึงความสนิทสนมกัน และพวกเขาได้บอกถึงราคาของปืนฉีดน้ำว่า ราคา เก้าสิบเก้า บาท หรือราคาประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ เยน ถ้าจะซื้อปืนฉีดน้ำควรจะซื้ออันที่มีมาตรฐาน และยอมจ่ายเงินซื้อสินค้าที่มีมาตรฐานหน่อยจะดีกว่า และพวกเขาก็ได้นำกระเป๋ากันน้ำติดตัวไปด้วย เมื่อพวกเขาเดินออกมาที่ด้านนอกแล้ว ซึ่งในตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมง และตรงบริเวณนี้ก็ไม่ใช่ถนนสายหลัก เมื่อพวกเขาเดินเล่นไปตามถนนเรื่อยๆ และได้เจอกลุ่มคนเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ริมถนน และเธอก็ได้เข้าไปร่วมเล่นด้วย และกลุ่มคนที่นี่จะเล่นน้ำแบบไม่สาดใส่กัน และน้ำนั้นก็เย็นอีกด้วย มันก็ทำให้พวกเขารู้สึกสดชื่นขึ้นมากๆ และก็สนุกกับเทศกาลนี้อีกด้วย มันสุดยอดมากจริงๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินลัดเลาะไปตามถนนเรื่อยๆ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่ใจกลางเมือง และจะไปคูเมืองรอบๆเมืองเก่าเชียงใหม่ และที่นี่ก็รถติดหนักมากด้วย พวกเขานั้นเล่นกับคนไทยอย่างสนุกสนาน ที่นี่มีการเล่นสงกรานต์ที่หลากหลายรูปแบบ และบริเวณริมทางเดิน ก็มีผู้คนนำสินค้าเทศกาลสงกรานต์มาวางขายกันด้วย มีปืนฉีดน้ำหลายรูปแบบและหลายขนาด มีซองกันน้ำและถังตักน้ำใบเล็กๆ มีดินสอพอง และอย่างอื่น อีกมากมาย และก็ยังมีอาหารริมทาง และน้ำดื่มขายอีกด้วย และพวกเขาก็เดินผ่านกลุ่มคนอีก ซึ่งก็มีหนุ่มคนไทยได้เข้ามาปะแป้งให้กับทั้งคู่ด้วย เมื่อเดินเล่นไปอีกก็มีคนมาปะแป้งให้กับทั้งคู่อีกเรื่อยๆ ซึ่งดินสอพองนั้นใช้ทาหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคล และต้อนรับอวยพรสิ่งดีๆเข้ามา พวกเขาบอกว่าถ้าเกิดน้ำเล่นสงกรานต์หมด ก็ไปเติมน้ำตามร้านค้าริมทางได้ด้วย ที่นี่เล่นน้ำกันสนุกสนานมาก และการแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมน ที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ ซึ่งมันก็มีสีสันและก็น่ารักมากๆอีกด้วย และการตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์นั้น มันทำให้ดูแปลกตาดีอีกด้วย และเธอก็มาที่สวนดอกไม้ เธอได้ฉีดรดน้ำให้กับดอกไม้ด้วย เหมือนกับเป็นการให้เผื่อแผ่กับสิ่งมีชีวิตด้วยกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็มาที่โซนขายอาหาร ระหว่างทางที่จะไปประตูท่าแพ ก็จะมีวัดพันอ้นที่มีแผงขายอาหารค่อนข้างเยอะ ก็เลยแวะไปทานอาหารสักหน่อย เธอได้ซื้อซาโมซ่ามากินสองชิ้น ราคาทั้งหมด หกสิบ บาท หรือราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เยน เมื่อเธอกินเข้าไป เธอบอกว่า มันเป็นน้ำตาลอบเชยและกล้วย มันกรอบนอกนุ่มใน และก็อร่อยมากๆเลย ส่วนเขานั้นได้ซื้อเครปมากิน เขาบอกว่า ตอนนี้อยากกินขอหวานสักหน่อย ราคาชิ้นละ หกสิบ บาท หรือราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เยน ทั้งสองคนกินอาหารกันอย่างมีความสุขมากๆ และต่อมาทั้งสองคนก็เดินมาดูขบวนแห่สงกรานต์ ซึ่งข้อความบนป้ายนั้น ติดว่าเทศกาลสงกรานต์เชียงใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า และขบวนที่เดินพาเหรด ก็จะมีการแต่งตัวทางภาคเหนือแบบดั้งเดิม และนิ้วมือของนางรำนั้นก็จะมีการตกแต่งด้วย มันช่างสวยงามจริงๆ สุดยอดไปเลย พวกเขาบอกว่าวันแรกของสงกรานต์ ก็จะมีขบวนแห่พระพุทธรูปออกจากวัดในแต่ละท้องถิ่น และเดินไปตามถนนในเมือง ผู้คนนั้นก็จะคอยรดน้ำอบที่หอม เพื่อแสดงความเคารพ และต้องการสรงน้ำพระพุทธรูป เพื่อชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป และขอพรให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้โชคดีอย่างยาวนานตลอดไป และต่อมาพวกเขาก็เดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงประตูท่าแพ ที่บริเวณนี้มีผู้คนมากันเยอะมากๆ และพวกเขาก็เดินเล่นสงกรานต์กันไปเรื่อยๆ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีผู้คนมาสาดน้ำให้กันตลอดเวลาเลย แต่ละคนก็อยู่ในอิริยาบถต่างๆกันเช่น บางคนก็เล่นดนตรีบนรถกระบะ และก็เห็นเด็กๆเล่นว่ายน้ำกันอยู่ในคูเมือง บางคนก็โบกมือแสดงถึงความสนุกสนาน และผู้หญิงบางคนก็เต้นอยู่บนรถกระบะ และรถบางคันก็โดดเด่นอีกด้วย บนรถนั้นจะมีการติดตั้งเวทีมวย และบางคันก็จะมีคนเล่นดนตรีด้วย เพื่อที่จะได้เล่นกันอย่างสนุกสนานจริงๆ และต่อมาพวกเขาก็กลับมาถึงที่พักกันแล้ว พวกเขาบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่พวกเขามาเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทย ที่นี่มันสนุกมากๆ และพวกเขาก็เหนื่อยจากการเล่นแล้ว ถึงจะเหนื่อยแต่พวกเขาก็มีความสุขมาก พอได้กลับมาอาบน้ำอุ่นๆเสร็จ ก็รู้สึกเพลียจนหลับไปเลย พวกเขาบอกว่า เหตุผลที่พวกเขาต้องการมาเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่ คือการได้ร่วมเล่นสงกรานต์ที่นี่ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ สงกรานต์นั้นไม่ใช่แค่เด็กๆที่เล่นกัน แล้วก็ไม่ใช่แค่สำหรับผู้ใหญ่ด้วย มีทั้งคนไทยท้องถิ่น และก็นักท่องเที่ยว มารวมตัวกันเล่นอยู่ทั่วทั้งเมืองไทยเลย จะมีการสาดน้ำใส่กัน และไม่มีการทะเลาะกัน เลยรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์ที่สงบสุขมากๆเลย พวกเขาบอกอีกว่า ถึงแม้พวกเขาจะเป็นนักท่องเที่ยว ก็รู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกับคนที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยมากขึ้น พวกเขาจึงรู้สึกดีใจ และมีความสุขและสนุกสุดๆไปเลย และพวกเขาก็อยู่ที่เชียงใหม่มานานพอสมควรแล้ว ที่นี่ให้ความช่วยเหลือดีมาก ทั้งเป็นมิตรและเป็นกันเองสุดๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ในปีหน้าฉันอยากไปงานเทศกาลนี้มาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า คนไทยชอบญี่ปุ่นครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า คนไทยใจดีมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เที่ยวให้สนุกครับ ปีใหม่ไทยโบราณ ยินดีต้อนรับครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เมืองไทยนั้นมีกิจกรรมเยอะ และสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไปที่ไหนก็ไม่มีผิดหวัง แค่ไปจังหวัดนั้นๆ ก็มีที่เที่ยวทุกจังหวัดเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ